ครับผม
ปีนี้พี่เลื่อนขั้นเป็นกัปตัน
ช็อกมาก ช็อกจริงช็อกไหมล่ะฮะ
ทำไมล่ะได้อยู่ได้
ไม่เราก็เพิ่งได้ ได้เตะบอลช่องแค่ปีเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยพอปีนี้เราได้ ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยกัปตันเราก็ค่อนข้างแบบ ตื่นเต้นแล้วก็ทำตัวไม่ถูกอะฮะ
เออทำไมอ่ะคิดว่าทำไมเขาถึงเลือกเราเป็นแคนดิเดต
อ่า เขาคงเห็นอะไรบางอย่างในตัวผมแล้วฮะ
แข้งทองอ่ะ
อาจจะมีอะไรสักอย่างแหละครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ด้วยฮะที่ไว้ใจให้ผมมาเป็นผู้ช่วยในการคุมทีม
ปีที่แล้วเราลงไปกี่นาทีคะทั้งสนามเลยเปล่า ได้แปะไหมได้แปะ
สองนาทีมั้ง
ปีนี้เราเป็นกัปตันได้เลย
ไม่ว่าว่าปีที่แล้วผมมีโชว์มีนั่นต้องแบบว่าข้ามไปข้ามมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยฮะเพราะว่ามันเป็นการเตะสนุกสนุกเพราะว่า ตอนที่เราซ้อมกันเราก็ซ้อมกันหลายวันแล้วเราก็มีโอกาสได้แบบเตะกันเรื่อยๆอยู่แล้ว
ปีนี้คาดว่าปีนี้คาดว่าจะลงสักกี่นาทีดีคะในฐานะกัปตันด้วยแหละ
ขอในเก้าสิบนาทีเต็มขอสัก สิบนาทีอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ เตะจุดโทษก็ขอให้เตะเข้า
เลยนะอย่างนั้นนะ คาดว่าจะกี่ลูกดีคะปีนี้
อยากให้ถึงสามเอาจริง ขอขอเยอะๆไว้ก่อน
แล้วเราแล้วเรามี part อื่นของเราด้วยไหม
หืม
ปีนี้มี part อื่นเยอะด้วยไหมคะ part โชว์ part โชว์ปีนี้เยอะไหม
บอกไม่ได้ฮะอันนี้บอกไม่ได้จริงๆ ไม่ใช่อะไรนะ ยังไม่รู้เหมือนกันฮะ
จะเรียกว่าตั้งใจสามแต้มแน่
ครับผม ยังไงได้ part อะไรมาจะโชว์อะไรมารับรองว่าจะตั้งใจแน่นอนครับมอบให้แฟนๆที่มาตากแดดตากฝนดู ไม่เอาฝน ขอโทษทีครับ ไม่เอาฝนนะ
ฝากแฟนๆละกันเนาะมาร่วมงาน
ครับผมก็วันที่ยี่สิบสามมีนาคมนี้นะก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับใคร ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลยวันที่สี่มีนานี้เราก็จะมีการแจกบัตรที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับใครที่พลาดที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเราก็สามารถมารับที่หน้างานได้ครับผมวันที่ยี่สิบสามมีนาครับ ยังไงก็ฝากแฟนๆทุกคนเตรียมร่างกายมาให้พร้อมเตรียม อุปกรณ์การดูแลตัวเองมาเชียร์ศิลปินคนโปรดของตัวเองเชียร์บอลให้สนุกครับ
โดยเฉพาะสีฟ้าไหมคะ
โดยเฉพาะสีฟ้าครับเอาเปลี่ยนเสื้อแล้วฮะ โดยเฉพาะสีฟ้าครับสีของผมเอง ขอบคุณมากครับ